สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหาร วันนี้เราก็จะมาตำถั่วนะคะตำถั่วรวมมิตรนะคะ กินกับปลาแซลมอนและก็ขนมจีนค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบเลยค่ะว่าเราจะใช้อะไรบ้างในวันนี้ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาแซลมอนนะคะ และก็จะมีถั่วฝักยาวค่ะ มีพริกกระเทียม และก็มะเขือเทศค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาล ชูรส น้ำปลาร้า ก่อนอื่นเราก็จะนำปลาของเรานะคะมาแร่และก็ หั่นเป็นชิ้นบางๆพอดีคำค่ะ เมื่อเราหั่นปลาของเรานะคะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาตำถั่วกันเลยค่ะ เราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ ตามลงไปด้วยน้ำตาล ชูรสนะคะ ผงนัวนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราก็จะโขลกให้ หยาบๆนะคะ เมื่อพริกของเรานะคะโขลกหยาบๆเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะมาเด็ดถั่วลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ถั่วของเราก็ละเอียดแล้วเนาะ เราก็จะมาใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงรสเลยค่ะ เราก็จะตำหรือกดมะเขือนะคะ ให้บุบหรือแตกตัวนั่นเองค่ะ เพื่อความเปรี้ยวและก็ความหวานของธรรมชาติมะเขือนะคะ และเราก็จะปรุงใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ โขลกคลุกเคล้าลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะชิมดูรสชาตินะคะ รสชาติของเราได้แล้ว เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ส่วนผักของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ มีผักกระถิน และก็มีฝักกระถินด้วยนะคะ และก็ยังมีขนมจีน ผักกะหล่ำค่ะ ตามลงไปด้วยปลาแซลมอนเลยค่ะ วันนี้ส้มตำถั่วของเรานะคะ รวมมิตรได้น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาคอยรับชม คอยกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ